ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
มิวควงพี่เซนต์ตอบทุกคำถามคาใจ จริงหรือจีบติดเพราะไฮโซ ก่อนแต่งงานว่าหวานแล้วหลังแต่งงานนั้นยิ่งหวานไปอีกสำหรับคู่ของมิว นิษฐาและสามีหนุ่มไฮโซเซนต์ธราพุทธโดยล่าสุดคู่นี้ก็ควงแขนมาตอบคำถามให้แฟนๆหลายคนคาใจ และอยากจะรู้ผ่านทางช่อง YouTube ของสาวมิว บอกเลยว่าหมดขึ้นหน้าจอแล้วแม่ โดยตัวอย่างคำถามคำตอบก็เช่น เคยทะเลาะกันบ้างไหม หนุ่มเซนก็ตอบว่ามันก็มีเรื่องไม่พอใจกันบ้าง แต่โชคดีที่มิวเขาเป็นคนเห็นอกเห็นใจ พยายามมองในมุมที่ผมว่าทำไมผมถึงทำแบบนั้น เอาใจเขามาใส่ใจเรา คิดแบบนั้นได้ก็ไม่รู้ว่าจะทะเลาะกันทำไม คำถามที่ว่าทำไมถึงเลือกคนนี้เป็นคู่ชีวิต มิวก็เลยตอบว่าพี่เซนเป็นคนจิตใจดี เอาใจใส่คนรอบตัว เขาสนใจว่ามิวชอบอะไร ไม่ชอบอะไร เขารู้ใจเป็นผู้ชายที่อบอุ่น คิดไม่ผิดเลยที่แต่งงานกับพี่เซน ส่วนเรื่องประเด็นคำนำหน้าว่าไฮโซนั้น หนุ่มเซนก็ได้ตอบว่า ในมุมผมนะครับ ไม่ได้รวยอะไรแบบที่พาดข่าวเลย ส่วนตัวไม่ได้คิดว่าตนเองเป็นไฮโซจริงๆเลยจากใจ ใครบอกมิวแต่งงานกับผมเพราะความรวย ความจริงมิวเขามีตัวเลือกที่รวยกว่า ดีกว่า หล่อกว่าผม แต่โชคดีที่เรานั้นลงตัวกันพอดี มีคนรุมจีบมิวเยอะมาก แต่เขาก็เลือกผม สาวมิวนั้นก็ปิดท้ายสวยๆว่า ก็สวยอะ
Oh, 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 yeah, we are in the place to be. Yeah, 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 yeah.